โอมชานติ วันนี้วันที่ 18 เดือนธันวาคมปี 2021 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระ <coughs> บาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน สีมัดพูดว่าจงใส่ใจอย่างเต็มที่กับการศึกษาเล่าเรียน ถ้าลูกศึกษาได้ดีแล้ว ลูกก็จะมาเป็นเจ้า นั่นก็คือลูกจะนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจ คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือเหตุผลสำหรับงานรับใช้ไม่เพิ่มขึ้น หลายครั้งผู้คนได้บ่น เรานั้นทำงานรับใช้มากมายแต่ก็ไม่มีผล งานรับใช้ไม่ได้เพิ่มขึ้น ดังนั้นบาบาจึงพูดว่าอะไรคือเหตุผลสำหรับงานรับใช้ไม่เพิ่มขึ้น คำตอบเมื่อลูกๆนั้นพัฒนาสำนึกล่างแล้วเริ่มซาบซึ้งจากการให้ความรู้กับคนนั้นคนนี้ เมื่อพวกเขานั้นทำงานรับใช้เพียงแค่เล็กน้อย งานรับใช้ก็ไม่เพิ่มขึ้น บาบาพูดว่าเมื่อเขาทำงานรับใช้เพียงเล็กน้อย งานรับใช้ก็ไม่เพิ่มขึ้น ลูกๆนั้นลืมว่าบาบานั้นได้สัมผัสดวงวิญญาณนั้น สำนึกล่างไม่ได้ปล่อยให้งานรับใช้เพิ่มขึ้นเลย นี่แหละทำไมบาบาจึงบอกลูกซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงวิธีการ ขอให้ลูกนั้นอยู่ในสำนึกดวงญาณ บางทีลูกดวงญาณนั้นนะคะร่ำบ่นและบาบาก็พยายามแนะนำเราตลอดเวลาว่าให้อยู่สำนึกโดยดวงวิญญาณแล้วทิ้งสำนึกของการเป็นร่าง สาระของคุณธรรมใน Murli ในวันนี้จุดแรก จงเอาสติปัญญาของลูกออกจากความจำกัดและรักษาไว้ในความไม่จำกัด จงพาคนอื่นๆทั้งหลายไปสู่ความไม่จำกัดเช่นเดียวกัน จงเอาหัวใจของลูกออกจากโลกเก่านี้ จุดที่สอง เพื่อที่จะคงอยู่อย่างมีความสุขได้ตลอดเวลาให้ซึมซับความรู้ แล้วดลใจคนอื่นให้ทำอย่างเดียวกัน ให้คงความซาบซึ้งว่าพระเจ้ากำลังสอนลูกอยู่ พรของบัพตดาในวันนี้ ขอให้ลูกเผาบาปของลูกออกไป และสันสกาที่มีธรรมชาติทาโมกุณี ด้วยตาปเสียของลูก และให้ถูกเห็นว่าเป็นตัวของตาปเสีย ซ้ำขอให้ลูกเผาบาปของลูกไปออกไป และสันสกาที่ทาโมกุณี ที่มีธรรมชาติทาโมกุณีด้วยตปเสียของลูก และก็ให้ถูกเห็นว่าเป็นตัวของตปเสีย ดังเช่นที่งานการหล่อเลี้ยงของพระเจ้าเดี๋ยวนี้กำลังเกิดขึ้น ในทำนองเดียวกัน ในชั่วขณะสุดท้าย งาน ของการเผาบาปของลูกและสันสกาทาโมกุณีและคุณสมบัติทาโมกุณีของวัตถุธาตุก็จะต้องเกิดขึ้นด้วยตัปเสียของลูก สำหรับสิ่งนี้แล้วให้อยู่อย่างมั่นคงบนที่นั่งของสภาพที่สม่ำเสมอและมั่นคงแล้วก็เปิดเผยรูปแบบตัปเสียของลูก ให้การสละละทิ้งของสำนึกล่าง แล้ว ตัปเสียของการอยู่ในสำนึกดวงญาณปรากฏให้เห็นในทุกอวัยวะทางกายของลูก ในหนทางปฏิบัติ คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะปลอดภัยจากความขัดแย้งต่างๆในสันสกาจงรักษาความสมดุลของการอยู่อย่างเป็นลูกและเป็นนาย เพื่อที่จะอยู่อย่างปลอดภัยจากความขัดแย้งของสันสกา ต่างๆจงรักษาความสมดุลของการอยู่อย่างเป็นลูกและก็เป็นนาย รักษาความสมดุลของการอยู่อย่างเป็นลูกและก็เป็นนาย อัจฉะ โอมชานติ